นะโมพุทธายะ รู้ความหมายในคาถา นะหน้าทอง การอัญเชิญพุทธคุณของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์มาลงณตำแหน่งของใบหน้าของเราค่ะ ในคลิปนี้จะอธิบายความหมายของคาถาในแต่ละจุดเพื่อให้คุณรำลึกถึงอำนาจพุทธคุณพระบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ค่ะ สวัสดีค่ะ KruSupid ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ตั้งใจค้นคว้ารวบรวมมานำเสนอให้คุณๆค่ะ นะหน้าทอง ความหมายในคาถา การอัญเชิญพุทธคุณของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ มาลงณตำแหน่งของใบหน้าของเรานะคะ ตามคลิปที่นำเสนอไปแล้วนั้น ในคลิปนี้จะขออธิบายความหมายโดยละเอียดดังนี้ค่ะ นะโมพุทธายะ มีความหมายดังนี้ นะอัญเชิญพระกุกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เบื้องศีรษะของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง งามดั่งแสงทอง รัศมีสีส่องไปทั่วสกลกายา เป็นที่เสน่หาแก่คนทั้งหลาย โม อัญเชิญพระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ที่หน้าผากของข้าพเจ้าขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง งามคือแสงแก้วมณีโชติส่องแสงโปรดอยู่เบื้องหน้าผาก หญิงเห็นให้หลงไหล ชายเห็นให้หลงรัก เห็นหน้าให้ทายทักเป็นมหานิยม พุทธ อัญเชิญพระกัสสโปสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ในโสตทั้งสองของข้าพเจ้า ขอบารมีเป็นที่พึ่งงามคือแสงสังอยู่ในโสตทั้งสอง ป้องกันบำบัดโรคโรคาพยาธิทั้งหลาย ทา อัญเชิญพระศรีสักยมุนีพุทธโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ในเนตรทั้งสองของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง งามคือดั่งแสงพระอาทิตย์ สมณชีพราหมณ์ มนุษย์บุรุษหญิงชายทั้งหลาย เห็นเนตรทั้งสอง ให้มีจิตคิดเมตตายินดียะ อัญเชิญพระศรีสักยะไมตรีสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ที่ลิ้นของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง งามคือดั่งแสงมุก ส่องแสงสุขอยู่ในลิ้นของข้าพเจ้า จะเจรจาพาทีด้วยสมณพราหมณาจารย์ มนุษย์บุรุษหญิงชาย ด้วยถ้อยคำที่มีจิตเมตตากรุณาแก่ข้าพเจ้านี้เถิด และตามด้วย สัพเพชนานังพหูชนานัง คือคนทั้งหลายเอ๋ย มึงเห็นหน้ากูให้มึงรักกู ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งกลางวันกลางคืน ชยังสุขังลาพัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานามามิหัง ปิยะเทวามนุสสานัง ปิโยพมมานมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนนัง ปินินทริยังนะมามิหัง ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข เป็นเสน่ห์เมตตาแก่คนทั้งหลาย ใครเห็นก็ให้รัก ใครทักก็ให้หลง สาธุ พระพุทธคุณ มนต์พระคาถาณหน้าทอง อัญเชิญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอบารมีมาสถิตในส่วนที่ปิดทองคือส่วนหัว ศีรษะ เพื่อความเป็นสิริมงคล และคาถาจะคงความศักดิ์สิทธิ์ต้องเป็นผู้ถือศีลบริสุทธิ์ผู้ที่ลงแล้วก็จะมีความมั่นใจค่ะ มีสง่าราศี มีวรรณะผุดผ่องสว่างไสว ดุจดั่งแสงสุริยันจันทรา ใครเห็นก็เมตตาเป็นที่รักใคร่ ชื่นชอบต่อผู้ได้ประสบพบเห็นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณนะคะ ให้คุณเข้าใจความหมายของพุทธคุณมนต์พระคาถาณหน้าทองที่คุณคุณสามารถทำได้เองปฏิบัติศีลได้เองเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ จาก KruSupid ค่ะ